สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายก้านกล้วยนะคะ ตัวอะไรเนาะนะแม่นาดู ทำตา มาอาบน้ำกับผมครับ แม่ครับ กำลังสนุกเลยครับ อาบน้ำแร่ แช่น้ำนมใช่ไหมเพชร โอ้ย สุขใจแล้วครับ อึดอัด ไม่ใช่ <laughs> เต็มแล้วแม่ โอ้ย เต็มถังปลอ <laughs> เต็มถังปลอเลยแม่ โอ้ย ถังมัน หดครับผม ดูทำ ดูทำ <laughs> โอ้ย ดูท่าแต่ละท่า <laughs> อึ่งอ่างเอ้ย ทำอะไรอย่างงั้น โอ้ย มีความสุขซะเหลือเกินนะคะ ยามเย็นๆ โอ้ดู โอ้ ย เป็ดเป็ด ดูทำ <laughs> อยากยิ้ม มาเล่นน้ำกับผมนะครับแม่ วาย ดูทำตา ดูทำตา <laughs> อึ่งอ่างก็อึ่งอ่างดู ดูทำ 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 <laughs> เอาคันถูถูเอา โอ้ย
เดี๋ยวไปเล่นไปทีบลูก ผู้ใดเนี่ยมันดื้อแท้
พี่ป้อว่าลูกใครดื้อจังเลยเพชร ลูกอีป้อนั่นแหละ ดื้อเหมือนอีป้อนั่นแหละ สายตา
ถ้าใส่แงงเดินก็โก้กัน <laughs> อะไร เดี๋ยว นี่จะพาใส่แงงอย่าเพิ่งไปเล่น
ดูทำ ดูทำ
พาใส่แงง
มาไอ้ป้อจะเสริมความหล่อให้
เดี๋ยว พาใส่แงง ไปก็ถามดูโซ่นะลูก โอ้ ไปกับบนาฮักก็นกเพชรเด้อแม่ ดูลีลาของมันน่ะมันอ้อนด้วย บอกเก่งแท้
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย รอแล้ว
เพชร <laughs> ถังมันหดครับแม่ <laughs> เต็มเอียดเลยนะแม่นา โอ้ย
เดี๋ยวก่อนอันไหนไหม ปั๊บเอง ไม่มา
อาบน้ำรอๆจะพาไปเที่ยวเร็ว
รอเลยวันนี้
อาบน้ำรอๆจะพาไปเที่ยว
แค่นี้บ่เยอะ
เพชรบอกว่าไม่ต้องอาบก็รอแล้วครับป้อ
ไป
<laughs> ไปไปไป
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วไม่อยากลุกอีกพอแล้วป้า
ไปไปไป
ไปเตรียมตัว พาเที่ยวดูไม่อยากออก ป้อผมอยากนอนโอ้ยผมอยากเล่นน้ำอยู่นี่นะมันเย็นสบายดูดูดู
ไป
<laughs> แม่ แม่เห็นความแตกต่างโอ้ย เห็นความแตกต่างพอแล้วป้า ไปอีป้อไปไป ไป แม่ ที่เป็นหูจงโปงนี่ไม่ใช่อะไรนะแม่นานี่
นั่นที่เด็ก
งาน้อยๆของเพชรนะแม่ <laughs> โอ้ยเกือบแล้วแม่
ไปไปไป
นี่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 
มานี่เร็ว
โอ้ยเพชรไอ้เพชร
มานี่เร็วเพชรเพชรเพชร
เล่นให้ได้นานๆนะเพชรนา เดี๋ยวอีป้อไปแล้ว
ไปไปไป ไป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 กินกล้วยเร็ว
ไป ไปเร็วไป
มา
ดูไม่ยอมไม่ยอมอีพ่ออีกโอ้ย
มา
ไปไปมา
เดี๋ยวนะ
ไปไปไป ไปเลย
มาเร็วถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ไปไปหาพ่อเลยไปเลยอุ้ย
ไป มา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 อย่าดื้ออย่าดื้อ
ไป ลีลาอีกนะแม่นา ไปไปอ่ะ ทาแป้งใส่แยง ไปแล้วครับ